ผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะได้ลงพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเพื่อหารือในการแก้ปัญหานอมินีค่ะ ผู้ตรวจการแผ่นดินและคณะนะคะได้ลงพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาการถือครองครอบครองที่ดินอสังหาริมทรัพย์โดยตัวแทนอำพรางของคนต่างด้าวนอมินีค่ะ ที่ห้องประชุมตาปีศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายทรงศักดิ์สายเชื้อผู้ตรวจการแผ่นดินและคณะประชุมถกปัญหาและอุปสรรคเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาการถือครองหรือครอบครองที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์โดยตัวแทนอำพรางของคนต่างด้าวนอมินีเร่งพัฒนากฎหมายให้ทันการป้องปรามความเสียหายจากทุนต่างชาติโดยมีนายมนตราพรหมศิลป์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมรวมถึง 4 จังหวัดภาคใต้ทั้งจังหวัดภูเก็ตพังงากระบี่ประจวบคีรีขันธ์ร่วมประชุมผ่านระบบซูมนายทรงศักดิ์สายเชื้อผู้ตรวจการแผ่นดินเปิดเผยว่าจากการที่ผู้ตรวจการแผ่นดินกำลังศึกษาแสวงหาข้อเท็จจริงกรณีปัญหาการถือครองหรือครอบครองที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์โดยตัวแทนอำพรางของคนต่างด้าวนอมินีอันจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาเชิงระบบโดยการปรับปรุงกฎหมายกฎหรือข้อคำสั่งที่เกี่ยวข้องหรือการตรากฎหมายที่เกี่ยวกับตัวแทนอำพรางหรือนอมินีขึ้นมาเป็นการเฉพาะเพื่อสร้างมาตรการป้องกันและลงโทษให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่ประเทศกำลังเผชิญอยู่โดยเร็ว
ซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมาได้ลงพื้นที่ณเกาะสมุย พบว่าบริเวณยอดเขาและเชิงเขาหลายจุดเต็มไปด้วยวิลล่าหรู บ้านพักปลูกสร้าง ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ครอบครองของชาวต่างชาติ ทั้งจีน เยอรมัน รัสเซีย ฝรั่งเศส ที่ดำเนินกิจกรรมในนามบริษัทนิติบุคคล โดยใช้ชื่อนอมินีชาวไทยมาเป็นหุ้นส่วนใหญ่ ทำธุรกิจและอสังหาริมทรัพย์ และปัญหาลักษณะนี้พบมากในกลุ่มจังหวัดภาคใต้นะครับ ซึ่งมีภูมิประเทศที่สวยงามและแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ เป็นที่หมายตาของทุนต่างชาติ ทางนี้ก็จะมีการเสนอแนะให้แก้กฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเร่งด่วน ซึ่งมีอยู่หลายฉบับ และจะเสนอแนะให้มีการยกร่างกฎหมายกลางที่เกี่ยวกับตัวแทนอำพราง และการทำธุรกรรมอำพรางโดยเฉพาะ ซึ่งปัจจุบันยังไม่มีกฎหมายเฉพาะในเรื่องนี้ครับ
ต่างด้าวหรือเราเรียกว่าต่างด้าวเนี่ยนะฮะจะเข้ามา แสวงหาประโยชน์ คือจังหวัดที่มีสภาพภูมิประเทศเนี่ยสวยงามนะฮะอย่างเช่นเกาะสมุยหรือแม้กระทั่งเกาะภูเก็ตนะฮะซึ่งชาวต่างชาติเนี่ยจะเข้ามาลักษณะที่ว่าเข้ามาประกอบธุรกิจในเบื้องต้นเนี่ยนะฮะเราตรวจสอบนะฮะจะเป็นเรื่องธุรกิจการท่องเที่ยวเพราะจากเมื่อวานเนี่ยที่เราทราบข้อมูลนะครับมีวิลล่าบางแห่งเนี่ยนะฮะ บางประเทศเนี่ยการจองเนี่ยต้องจองจากต่างประเทศ ซึ่งมีมูลค่าในการเข้าพักอาศัยเนี่ยประมาณคืนละ 70,000 นะฮะซึ่งถือว่าเป็น วงเงินค่อนข้างสูงเกินอำนาจของเกินศักยภาพของคนไทยที่จะเข้าไปพักผ่อนได้ครับ นอกจากธุรกิจท่องเที่ยวนะฮะเราก็มองไปทางภาคตะวันออกนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการซื้อที่ดินมาทำการเกษตรนะฮะทำสวนทุเรียน สวนกล้วยหอม อันนี้เราจะทำใน อันดับถัดไป